Thank you thank you ดีๆ Thank you put the hand up first ขอบคุณครับหล่อๆครับโอเค มาครับพี่ๆเจแต้ม
Je t'aime.
ขอหัวใจรัวๆเนี่ยครับพี่ๆครับเอายังให้ลูกกิน
Mangez. Mange. Mets dans la bouche.
อืม
Am.
สวัสดีค่ะล้วงหัวใจมาล้วงหัวใจมาค่ะมา
Mangez. C'est pour Jaden, mangez.
เปิดโปรตามใจลูกค้าหนึ่งอย่าง
C'est pour Daddy.
เพราะว่ามิแต่ตามใจแม่ค้าตลอดปีตลอดชาติ
Ow.
มื้อนี้ก็สิตามใจอัน ตามใจคนเบิงแน่จักมือหนึ่งนะคะยกเว้นกาแฟขาวแดงหนึ่งแถมหนึ่งไม่มีแล้ว บ่เปิดให้ <laughs> เออนะคะใครเคยลองกินซองดำตัวลดโซเดียมอยากลองไหมคะ
Encore? Dis bonbon.
อยากลองบ่ อยากลองไหมคะไอตัวลดโซเดียมนางบีบอกเลยนะคะว่าดีมากดีแบบ
Bonbon. Bonbon. Merci.
กินแล้วแบบมัน
Tiens.
มันขับออกมาทางเหงื่อกินแล้วมันขับออกมาทางปัสสาวะแต่ตัวนี้ไม่เน้นขี้ค่ะมุเจ้าขา
Jalen. Jalen. Tiens.
บ่หิวเขาบ่หิวน้ำคือกันเมียนค่ะ เออ ขายแต่กาแฟเหรอจ้าบ่ค่ะขายสุยางแต่ว่ามันขายดีเนาะกาแฟผู้ใดเขามากก็ถามหาแต่กาแฟโกโก้มาเป็นอันดับสองค่ะมือเจ้าขากาแฟนี่มาเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนี้กาแฟ
Bon.
ตัวบีโลโซมือเจ้าโอ้ย โอ้โห พอได้พอคนที่เขาซื้อไปตอนที่โปรโมชั่น หกจุดหก
Merci.
โหมือเจ้าขา กลับมาตอนนี้คือแบบ อันนี้กลับมาแหม feedback กลับมาคือแบบ ป๊าด ขายหลังบ้านคือแบบโอ้โห
Encore?
สุดน่ะ
Pour Jalen.
อยากลองกาแฟลดบวมได้ค่ะได้ค่ะ
Bonbon. Tiens.
ได้ได้อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดลูกกาแฟกาแฟโตโตลดบวมมีมีมี
Mm, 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 mm.
เอาเป็นคู่ถ้าเอาเป็นคู่ได้นะคะแต่ว่านางบีขอขายในราคาของตัวลดบวมนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เซ็ตคู่พี่น้องนะคะเซ็ตคู่พี่น้องนั่นก็คือเอ่อ เออในราคาอ่า จัดให้พิเศษเพราะว่าคนดูไม่เยอะตอนนี้นะคะมุเจ้าค่ะ
Mm, mm.
ในราคาหนึ่งแถมหนึ่งยังสี่ให้ได้แต่ว่า จำกัดจำนวน
Tiens, t'as dit, mais ça pour toi.
เนาะได้ไปทั้งตัวลดโซเดียมนะคะตัวลดบวมแล้วก็ได้ไปทั้ง no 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 ลูกไม่ใส่ไม่เป็นไรให้แต่มันกิน เดี๋ยวมันเปื้อนบ่เป็นอย่างเดียวแม่เก็บเอง ได้ทั้งตัวลดบวมแล้วก็ได้ทั้งตัวขี้เอาไปกินสลับกันจังสี่ได้นะคะมุเจ้าค่ะแต่ว่าราคามันจะอยู่ please จะอยู่ในราคาตัวตั้งมันจะต้องเป็นของบีโลโซนะคะเมื่อเจ้าค่ะเอาบ่ถ้าเกิดว่าเอาบอกนางบีเอากี่คนกดหนึ่งมาเดี๋ยวนางบีจะปักหมุดให้ นางบีสิปักหมุดให้ตามจำนวน ปักหมุดแหละ
Yeah.
ไหนยีราฟ where where โอ้เย่โอ้เย่ยีราฟอาจารย์พี่พี่ครับ
Yeah.
ยีราฟทุกคนครับโอ้ยังประทันในหอดหนึ่งหมื่นใจซ้ำเจเดนใส่พี่พี่ครับยีราฟครับใส่พี่พี่ครับ
Yeah.
ไหนยีราฟอีกโอ้ยีราฟอีกใช่ใช่ใส่พี่พี่ครับยีราฟ
E
ยีราฟยีราฟ
E
ใครชื่อเจเดนยกมือขึ้น
E
โอ้บอกฟังแม่เลยฟังแม่เนี่ย
E
สวัสดีครับพี่พี่
E
โอ้โหพี่พี่ครับ
E
ขอห้าหมื่นใจให้เจเดนได้ไหมครับบอกเบิ้งพี่พี่ครับบอกเบิ้งบอกเบิ้งพี่พี่ครับเจเดนน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะเออนะข้าเจ้ากดหนึ่งมาแต่ว่านางบีขอให้เฉพาะคนที่เอ่อกดหนึ่งมาเด้อมาเจ้าเด้อนะคะมาเพื่อไม่ไม่ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวนางบีให้แป๊บนึงเปิดให้สิบเซตเท่านั้นน้องมาเจ้าเนาะสิบเซตได้เป็นเซตคู่พี่น้องนะคะกาแฟจะปรับราคาขึ้นนะคะซองขาวแดงเนาะมาเจ้าเนาะอ่าจะเป็นสามเก้าศูนย์เท่ากันกับตัวอื่นๆนะคะเท่ากันกับตัวโลโซนั่นเองค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวบีเบิ่งก่อนค่ะเป็นเซตคู่พี่น้องตัวโลโซหนึ่งห่อสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้หนึ่งห่อสามร้อยเก้าสิบเดี๋ยวมาเจ้าเด้อหนึ่งห่อมีอยู่สิบสองตัวนี้ไม่ขี้นะคะส่วนตัวแดงขี้เด้อมาเจ้าเด้อนะคะหนึ่งห่อสามร้อยเก้าสิบนะคะทุกคนอ่ะสำหรับผู้ใดที่เอาตอนนี้เด้อมาเจ้าเด้อใครที่เอาตอนนี้นะคะมื่อเจ้าขานางบีให้ไปเป็นเซ็ตคู่พี่น้องในราคาพิเศษด้วยนะคะพระเจ้าขาในราคาสุดพิเศษแล้วก็ให้ไปแถมฟรีนะคะพระเจ้าค่ะในราคาตัวนี้เลยค่ะมันใช่ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่งเด้อมือเจ้าเด้อมันบอก
Im tatoi, im tatoi.
อิ่มจ้าโดยอิ่มอิ่มจ้าโดยอิ่มอิ่มอิ่มก็คืออิ่มจ้าโดยแปลว่ากินข้าวเขาจะบอกว่ากินข้าวอิ่มกินข้าวอิ่มแล้วอิ่มจ้าโดยอิ่มภาษาสวยบอกว่าประชัยประชัยจ้าโดยประชัยแล้วบอกบังประชัย เจย์เดนจ่าโดยประชัยแล้ว
ตาโดย
อิมจ่าโดยเออเอออิมจ่าโดยกับอิมจ่าโดย
เอ็มตาโดย
จ่าโดย
อีโต เร็วโต เล็กโต
เว
เร็ว
อิ่มแล้ว
โต
แว
เร็วโต
ไหนอยู่ไหนลูก
โต
อิ่มจ่าโดยนะฉัน
โต
ผสมผสาน
โต โต
อยู่ไสคะนี่มันอยู่ไส มันบ่มีแล้วสติกเกอร์ไดโนเสาร์แม่จะไปรู้เหรอเนี่ยหนูเอาไว้ไหนอะ I don't know where you put it ถามหาสติกเกอร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ซอ Daddy สติกเกอร์ไดโนเสาร์ลูกอยู่ไหนเนี่ยแม่สิขายของให้กูเลยไม่ได้ขายนี่ค่าจะยากกับลูก นะพี่เพอพี่เพอโอ้ไอ้บันน่าเน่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 อ่ะบูบูฮะเน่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 ลาบูบูฮะ
I don't know where is that.